จบดีละ บีจี ปทุม ประกาศคว้าตัว ชนาธิป จาก ฟรอนตาเล่ ร่วมทัพอย่างเป็นทางการ บีจี ปทุมยูไนเต็ดประกาศยืนยันคว้าตัว เจ ชนาธิป สรงกระสินธ์กองกลางตัวรุกทีมชาติไทยวัย 29 ปีจากสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมดังในศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นเข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วเพื่อเสริมความแข็งแกร่งก่อนที่การแข่งขันฤดูกาล 2023-24 จะเริ่มขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้สำหรับการย้ายมายังถิ่น BG สเตเดียมในครั้งนี้ของเจ ชนาธิป สรงกระสินธ์เป็นการกลับมาค้าแข้งในไทยลีกอีกครั้งของเจ้าตัวในรอบ 6 ปีนับตั้งแต่ย้ายไปเล่นในศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นกับคอนซาโดเลซัปโปโรในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2017 ก่อนจะทำผลงานได้อย่างโดดเด่นจนมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมเจลีกประจำฤดูกาล 201 ก่อนถูกคาวาซากิฟรอนตาเล่ยักษ์ใหญ่แห่งเจลีกคว้าตัวไปร่วมทีมในปี 2022 ซึ่งก่อนหน้านี้ชนาธิปเคยค้าแข้งในเมืองไทยกับโปลิศเทโร FC ระหว่างปี 2012 ถึง 2015 และเมืองทองยูไนเต็ดระหว่างปี 2016 ถึง 2017 ก่อนจะย้ายกลับมาไทยลีกอีกครั้งกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดในฤดูกาล 2023-24 นอกจากนี้ เจ ชนาธิปยังเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมชาติไทยในการพาทัพช้างศึกคว้าแชมป์อาเซียนได้ 3 สมัยในปี 2014 2016 และ 2020 รวมถึงพาทีมชาติไทยชุดซีเกมคว้าเหรียญทองได้อีก 2 สมัยในปี 2013 และ 2015